สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องแมสกันนะครับแมสที่มีมาตรฐานของปกติที่เราใช้กันอยู่จะเป็น BFE นะครับแต่ว่าตัวแมสตัวนี้ผมเอามาให้ดูนะครับ ตัวนี้เป็นแมสที่เป็น VFE นะครับคือป้องกันไวรัสได้นะครับ คือ 99% เลยเฮ้ย อันนี้มันคืออะไร ยี่ห้อ Biken นะครับ Beken นะครับ Beken ตัวนี้เป็น มาตรฐานญี่ปุ่นนะครับ แต่ว่าผลิตที่เมืองจีนนะครับผมพูดชัดเจนว่าผลิตที่เมืองจีนนะ เรามาดูว่าของเมืองจีนแท้ๆเนี่ยกับของที่ Japan Quality เนี่ยที่มาตรฐานของญี่ปุ่นเนี่ยมันต่างอะไรกันดีกว่า นะครับ แต่วันนี้ที่ผมเอามาให้ดูนะ เพราะว่าผมจะมันมีสีสีนะ แต่ว่าผมมองแล้วว่าสีที่ เขาเรียกว่าได้รับความนิยมจะมี2สี คือมีสีขาวก็คือสีขาวคือลักษณะกล่องแบบนี้ นี่กล่องแบบนี้นะครับ มีมาตรฐานเห็นไหมครับว่า VFE นะครับ 99% คุณสามารถใส่2ชั้นได้นะเพื่อความมั่นใจเลย ส่วนอีกอันนึงคือเขาเรียก Super Black เฮ้ยแมสแฟชั่นอันนี้ สวยงามดีทนเกรดดีนะ แล้วก็ตัวนี้คือเรามาให้ดูแล้วกันว่า เฮ้ย มันต่างอะไรกันนะ เดี๋ยวผมจะขออนุญาต สับมาที่ตัวน้ำหนักก่อน ดูหนึ่งก็คือต้องดูที่เนื้อผ้าก่อนว่าเนื้อผ้ามันต่างอะไรกันนะครับ ก็เนื่องจากว่าเรามาใช้เองแล้วช่วงนี้เป็นช่วงที่โควิดระบาดหนักเราก็ ระมัดระวังป้องกันกันนี่คือแกะกล่องใหม่นะผมก็ใช้กล่องนี้มาเลยทุกกล่องนะจะมี Japan Security Seal นะผมจะให้ดูมาตรฐานกล่องเขาเป็นยังไงก่อน นี่ปกติเนี่ยเขาจะมีที่เราใช้อยู่เนี่ยจะเป็น BFE นะแล้วก็ PFE นะแต่ว่าตัวนี้เป็น VFE นะครับแล้วพวกนี้กัน PM 2.5 ได้อยู่แล้วเป็นมาตรฐานอยู่แล้วแหละถามว่าดีหรือเปล่าผมบอกว่าของดีในราคาประหยัด50เห็นไหมครับนี่ นะครับแล้วก็เป็นรุ่น soft ด้วยนะครับนี่ Product of Japan นะครับแต่ว่าผลิตที่เมืองจีนนะผมบอกชัดเจนนะว่าเพราะว่าผมก็ไปหาโรงงานมาเฮ้ยผลิตที่ไหนกันแน่ เพราะว่าเนื่องจากว่าราคาลดต้นทุนนะครับแต่ว่าเป็นมาตรฐานของญี่ปุ่นนะ ผมดูแล้วเป็นมาตรฐานญี่ปุ่นแท้นะครับ Japan Quality เลยนี่นะครับผมไปดูนี่คือกล่องสีดำนะครับนี่แล้วดูผมให้ดูชัดเจนว่านี่คือการ protect นะแต่ขออนุญาตผมอ่านภาษาญี่ปุ่นไม่ออกจริงๆนะ แต่เอาเป็นว่ามันมีมาตรฐานตัวนี้ถึงแล้วกันนะครับว่าแล้วมีบริษัทอะไรชัดเจนนะครับนี่บริษัทเป็นของญี่ปุ่นนะดูนะผมจะให้ดูชัดเจนไหมเนี่ยมองซูมทางนี้นี่ดูนะอ่านขยับให้ดูนิดนึง นี่เห็นไหมครับนี่คือของญี่ปุ่นนะ นะครับอยู่ที่ โอซาก้าครับโอซาก้าว้าวปราสาทโอซาก้าใกล้ๆนี่เองเอ้ยสวยสวยเคยไปสวยสวยนะแล้วก็ให้ดูนะหน้าตาเป็นแบบนี้นะเดี๋ยวผมแกะมาดูภายในคือมันเป็นซองแบบนี้นะเขียน Japan Quality นะแต่ว่าผมใช้มาแล้วนะผมบอกไว้ก่อนนะนี่ นี่คือซองเขาจะเป็นมีมาตรฐานซีลผมแกะซองไว้ก่อนนะแล้วทุกกล่องจะมีซีลมาตรฐานเนี่ย Japan แล้วมีวันผลิตมีอะไรชัดเจนแล้วนะเขาตีให้เรียบร้อยแบบตีแบบ เรียบร้อยเลยอะแล้วก็ลายเส้นอะไรต่างๆนะครับผมบอกว่าจุดที่ต่างกันระหว่างว่าปกติมันจะมีสีสีนะคือมีสีขาวสีดำนี่คือสีขาวสีดำ แล้วก็สีน้ำเงินกับสีเทา ซึ่ง สีขาวกับสีดำเนี่ยจะมีกีตาร์ Japan Quality เห็นไหมครับแบบนี้นะครับส่วนสี ฟ้าจะไม่มีโลโก้คำนี้ผมก็เลยไม่สั่งมานะครับแล้วก็สีเทานี่จากว่ามันเป็นกลางๆผมก็เลยไม่ค่อยได้สั่งจริงผมเลยสั่ง2สีนี้ใช้งานเป็นหลักนะครับข้อดีของจุดนะครับผมจะบอกว่า1คืออะไรตัวนี้มันแข็งแรง เราใช้งานปั๊บผมใช้มานานแล้วล่ะสักพักนึงไอ้ตัวนี้แข็งแรงเวลาถ้าเป็นของจีนนะคุณดึงปุ๊บคุณก็จะขาดเลยเนี่ยนี่ผมดึงแรงนะครับขอโทษจริงนะให้ดูนะมาตรฐานดึงแรงแล้วผ้านี้จะอย่างหนามากเดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะครับแล้วก็ดูที่น้ำหนักมันนะแล้วก็ขอเกี่ยว นะครับส่วนตัวนี้เป็นของที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันที่เราขายกันเอ้ยสมัยก่อนนี่แพงนะราคานี้นะช่วงนี้สมัยนี้ราคามันลงมา ผมซื้อหอมนี้มีกล่องนะแต่ผมไม่ถอดมาผมจะบอกว่านี่ดึงนะครับหลักการเหมือนกันเนี่ยขาดนะครับ เห็นดึงยืดไหมเนี่ย ผมความแรงดึงเท่ากันนะ เนี่ยผมก็ดึงแบบนี้เท่ากันนะครับแป๊บนึงก็ตรงนี้ก็จะขาดละที่เราจุดเราเจอบ่อยๆเนี่ยเห็นไหมตรงนี้ขาดแล้วคุณดูยางยืดนะผมจะซูมให้ดูมันพี่ผมเปิดไวมันซูมไม่ได้จริงๆนะเนี่ยความยืดมันยืดต่างกันนี่ผมดึงเท่ากันเนี่ยมันคนละเรื่องเลยเนี่ย เห็นไหม เนี่ยดูดินี่ผมดึงแรงเท่ากันนะถ้ามีเครื่องจับวัดแรงดึงนะผมจะวัดได้เลยแล้วก็ข้างบนเนี่ยของเขาจะเป็นเหล็กใช่ไหมครับเป็นมาตรฐานเยอะเป็นเหล็ก ตรงนี้เป็นผ้าแล้วที่สำคัญผมจะบอกว่าอะไรรู้ไหม เฮ้ยมันไม่เท่ากันว่ะ ไม่เท่ากันคืออะไรนี่ โอ้โหผมลองละเห็นไหม ตอนที่มันยืดเลยครับโอ้โหคุณจะรู้เลยว่าปิดไม่มิดหน้า เนี่ย แต่บางคนชอบนะถ้าหน้าเล็กๆก็ไม่เป็นไรนะแต่ว่าเนื่องจากว่าเราตัวโตตัวใหญ่ ตัวนี้สำคัญมากนะเวลาตรงนี้เวลายืดนะ นี่คือจุดหนึ่งที่ จุดแรกก็คือเรื่องสายสายตัวนี้สำคัญมากจุดที่สองเรื่องขนาดของผ้าขนาดของเวลามันคลายแมสมานะ เห็นไหมมันต่างกันคนเรื่องเลยดูสิผมให้ดูแล้วกันว่ามันต่างกัน ผมไม่รู้จะวัดยังไงเดี๋ยวผมจะวัดเบื้องต้นให้ดูก่อนดีกว่านะแล้วก็อันดับที่3ที่เราคือความเป็นขุย สำคัญมากเพราะเวลาเราใช้งานปุ๊บแล้วเกิดเฮ้ยเดินไปอยู่ฮัตชิวเขาเนี่ยเสร็จคนเขาข้างๆเขาก็มองแล้วก็เละๆเขาเดินห่างกันละเพราะอะไรเพราะนี่เป็นขุยสังเกตไหม เนี่ยมันเป็นขุยจริงๆนะไม่พูดเล่นเนี่ยเป็นขุย ผมจะเล่นเป็นขุยเลยดีกว่า นะแม่กากเป็นขุยนะแต่ถ้าอันนี้นะเป็นเหมือนกันแต่เป็นน้อยกว่าลองดูเนื้อผ้าความแน่นของมันนะมันจะแน่นกว่านี่คือจุดต่างกันนะและข้อหนึ่งก็คือผมจะบอกว่าเรื่องน้ำหนักความหนาเดี๋ยวความหนามาวัดกันความหนากับน้ำหนักต่างกัน ความหนานี่สำคัญนะเพราะว่า เวลาคุณใช้2ชั้นน่ะคุณต้องซื้อไอ้เนี่ย 2-3 ชั้นน่ะถึงจะอยู่แล้วถามว่ามันอึดอัดเปล่าเฮ้ยมันคนละเรื่องเลยพวกนี้เขาเรียกว่า very soft เลยสังเกตที่กล่องไหมมันเขียนว่า very soft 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 นะฮะผมก็ซื้อแบบนี้นะไปบนตรงบริจาคกัน <laughs> นะหนึ่งผมให้ดูความหนาก่อนนะเนื่องจากว่าตัวเวอร์เนียตัวนี้นะผมอธิบายก่อนว่า มันมีส่วนโค้งข้างในเป็นเว้านะเพราะว่าบางท่านเห็นว่าผมเสียบแบบนี้ปุ๊บ แล้วเฮ้ยมันจับข้างในมันเว้าผมบอกว่าผมเว้านะผมไม่เกี่ยวข้างในนะผมวัดตรงเนื้อผ้ากลางๆนะ เพื่อความมั่นใจนี่ผมให้ดูจริง เดี๋ยวแป๊บนะ นี่ผมจะวัดแบบนี้เลยวัดแบบนี้ นี่ไหมมันประมาณ1อ่ะ เนี่ยมันเว้าเข้าไปข้างในนะประมาณ1อ่ะ1นี่คือ1เลยนะ นี่ผมวัดทับเลยนะคือ1แล้วถามว่าวัดของเจ้านี้ดูเป็นเท่าไหร่ นี่เดี๋ยวให้ดูนะ นี่ 0.7 0.8 นี่ผมกดธรรมดานะ 0.6 เองด้วยเฮ้ย นี่ผม เนี่ยคือถ้ามันต้องอยู่ลงล็อกนะไม่งั้นเดี๋ยวคุณจะวัดไอ้สันมันหัวผมวัดผ้าข้างในนะ 0.6 0.7 เนี่ยประมาณนี้เองเท่านี้นะนี่ผมบีบเท่ากันนะแรงดันไม่ใช่ว่าไม่บีบเท่ากันนะครับ นี่คือจุดต่างกันเดี๋ยวมาดูว่าเฮ้ยเนื้อต่างที่1กับ 0.6 อ่ะ2ต่อ1แล้วอ่ะมันต่างนี้ดิผมพับให้ดูแล้วกันนะเพื่อความมั่นใจพับแล้วก็บีบแบบนี้นะแล้วก็มัดมัดด้วย นี่ ให้ดูน้ำหนักมันหน่วยเป็นกรัมนะ ว่าเฮ้ยรุ่นนี้มันดียังไงวะ 3.16 กรัมจดตัวนี้ไว้นะเดี๋ยวผมจะไม่ให้ดูตัวนี้นะผมพับนะเพื่อความ นั่นไม่ให้มันมีลักไก่หรืออะไรต่างๆเอาตรงๆตรงๆหนักพับเอาเดี๋ยว พับแล้วก็รัดไม่ให้มันดิ้นไม่ให้มันมีน้ำหนักออกภายนอก 2.6 2.7 เห็นความต่างกันไหมล่ะ ดูอีกครั้งหนึ่งอ่ะ 2.7 นะ 3.2 อ่ะ 3.16 อ่ะสิ่งที่มันหายไปคืออะไรคือน้ำหนักเนื้อผ้า ความกว้างผ้าความหนาผ้าที่มันเป็นจุดต่างกันนะ ถือว่าเยอะนะครับแค่หนึ่งแค่เนี้ยสมมุติคุณใส่2ชั้นน่ะ มีผลเลยนะครับ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ผมให้ดูรีวิวเบื้องต้นนะว่าข้อดีของตัวเนี้ยผมก็แนะนำให้ใช้นะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะไม่จำเป็นยี่ห้อนี้แต่ว่าขอให้มีคำว่า VFE เป็นหลักนะผมเน้นยังไงก็ยังย้ำอยู่นะ VFE นี่สำคัญมากนะเพราะแมสทั่วไปจะเป็นแมสเขาเรียกว่า BFE คือกันแบคทีเรีย ไอ V เนี่ยย่อมาจากไวรัส P นี่ย่อมาจากอะไร P PM ก็ PM ไง P คือ PM ป้องกันฝุ่นนี่เอง ไวรัส แต่ตัวนี้เป็นไวรัสนะผมบอกว่า คือแบคทีเรียเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว เพราะว่าเป็นมาตรฐานอยู่แล้ว แต่ว่าไวรัสเนี่ยสำคัญมาก ถ้าคุณใช้แมสที่ไม่ป้องกันไวรัส มันก็โอกาสติดก็จะสูงกว่านะครับ ผมก็ยังแนะนำให้ใช้เป็น VFE นะครับ แล้วที่สำคัญคุณอย่าใส่ชั้นเดียวต้องใส่ 2 ชั้น นี่แล้วอย่าลืมที่สำคัญอีก Face Shield Face Shield คืออะไร Face Shield ตัวนี้ ผมก็เวลาไปข้างนอก เราก็ไม่ใส่เต็มหน้า ก็ใส่แว่นแบบนี้แหละ นี่เขาเรียกว่า face shield ของผม นี่ กับมีอีกแบบนึงที่ผมหยิบมาให้นะ แป๊บนึงนะอันนั้นมาแล้ว นี่คือ โกโก้เกียร์ แว่นครอบตานิรภัยก็คือ face shield ของผม จุดดีของยี่ห้อนี้คืออะไร 1 คือ 3M เฮ้ย อันนี้ก็ 3M นะครับ มีมาตรฐานสูง ปกติเราใช้ face shield 10-20 บาท หรือประมาณ100กว่าบาทเนี่ย ยังไม่มีมาตรฐานอะไรรองรับเลยว่าโอเค แต่ว่าไอ้ตัวนี้เป็นมาตรฐานครอบแว่นตา 100% ครับ ใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมเป็นหลัก นี่คือแว่น safety นะครับ ผมให้ดูแล้วกันว่าเนื้อสารเคลือบยังไงกันฝ้าน้ำหนักเบา งานตัดห้องแลบพ่นสียาฆ่าแมลง กัน UVA UVB ได้ 99.9% เฮ้ย มันดีกว่า face shield ธรรมดานะ ผมบอกไว้ก่อนราคานี้ก็ ผ่าน 3M นะกันก็วันนี้ก็จบแค่นี้ดีกว่า เดี๋ยวยืดละ ก็มีชุดนี้เป็นหลักนะครับ แต่ถ้าเป็นชุดอีกแบบหนึ่งเขาเรียกว่าชุดนิรภัย เดี๋ยวผมจะหยิบให้ไหนๆพูดแล้วหยิบเลยดีกว่านะแป๊บนึง ถ้าเกิดคุณไม่มั่นใจพวกสินค้าพวกนี้ ผมก็ยังมีสินค้าตัวนี้ให้แนะนำอีก 3M ตัว ใช้ในอุตสาหกรรมครับ มีกรอง N95 บวกกับกรองสีกรองกลิ่น ตัวนี้ใช้ในงานพ่นสีรถ นะ แล้วก็พ่นสีเคมีอุตสาหกรรม ตัวนี้เป็นรุ่นคุณปู่นะ เพราะว่าผมใช้มา 3 ปีแล้วนะ ดูสภาพยับเยิน แต่กรองพวกนี้มีขายไส้เปลี่ยนตลอดนะครับ แล้วที่สำคัญคือหายใจคล่องมากเลย เพราะว่ามีตั้งอากาศ 2 อัน แต่ว่าเวลาใส่ไปข้างนอกเขาก็จะเขม่งเขม่งคุณแหละนะ ผมเอาไว้ฉีดยาฉีดสารป้องกัน ฆ่าเชื้อ โควิดเป็นหลัก เพราะเนื่องจากกลิ่นมันแรง แล้วไอ้พวกแมสพวกนี้มันเอาไม่อยู่ มันต้องใช้แบบนี้นะครับ ก็วิธีการเปลี่ยนก็หมุนแค่นี้กล่องออกมา สามารถซื้อไส้ตัวนี้ได้ก็ประมาณ 400-500 บาทต่อ นะครับ ต่อชุด ตัวนี้เป็นของแท้ ผมได้เป็นของ Made in Poland นะ ไม่ใช่ของไชน่านะ ตัวนี้เป็นของโปแลนด์นะครับ เป็นของยุโรปเลยนะครับ เห็นไหมครับว่าสังเกตว่าจะมีคำว่า EU เป็นหลักเลยตัวนี้ ผ่านศึกมาเยอะแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ผมก็ยังแนะนำนะครับว่าเวลาคุณเดินไปทางไปข้างนอกก็ยังหนึ่งก็คือมี ที่กรอง แว่นตา หรือ ที่ครอบตาเลยนะครับแต่ถ้าคุณไม่มั่นใจจริงๆแล้วคุณไปเกิดสถานที่จริงๆคุณก็ใส่ชุดนี้เลย ชุดอวกาศ นี่ กันเคมีโดยเฉพาะครับ กันได้ทุกอย่างนะตัวนี้เป็นระบบมันจะมีตลับหลายรุ่นนะครับ106001นะครับแต่ว่าปกติผมใช้ตัวนี้เพราะว่าเพียงนี้เพียงพอละแล้วก็แล้วแต่สารเคมีปกติผมจะใช้ตัวนี้เป็นหลักนะ ฉีดพ่นแล้วก็แว่นตาเนี่ยครอบตานี่ครอบตาอย่างดีของ 3M นะครับชุดนี้ก็เบ็ดเสร็จทั้งชุดก็ราคาแรงเหมือนกันนะ แต่ว่าถ้าทางนี้ถ้าคุณมั่นใจแบบนี้ก็ดีกว่าคุณเข้าโรงพยาบาล นะครับก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเรามาคลิปนี้เพื่อการปกป้องกันใครมีคำถามเกี่ยวกับอุปกรณ์ 3M ตัว ครอบตานิรภัยหรือหน้ากาก 3M นะครับส่งคำถามมาได้เดี๋ยวผมจะหาคำตอบให้ได้ถ้าไม่รู้ผมก็จะหาผู้รู้ให้ได้นะครับ แล้วก็อีกอันนึงคืออย่าลืม Beken นะครับJapan Quality นะครับตัวนี้เป็นสินค้าของ Japan Quality ครับเขาเรียกว่า Product of Japan แต่ว่าผลิตที่ Made in China นะครับผมก็ไม่เป็นไรครับพูดแค่นี้ดีกว่านะครับแต่ว่าเพราะผมเช็คมาหมดแล้ว ว่าตอนแรกคิดว่าผลิตที่เมืองจีนเมือง แท้อย่างไรนะครับแต่ผลิตที่สุดท้ายแล้วอยู่ที่เมืองจีนครับนะไม่เป็นไรแต่ว่ามาตรฐานญี่ปุ่นนะครับมี license number ของแท้นะครับทุกกล่องทุกยี่ห้อเนี่ยมันจะมี Japan Quality หมดนะครับก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอบคุณที่รับชมนะครับกดไลค์กดแชร์กันได้ครับกดคลิก กด ไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเตือนจะได้สิ่งความรู้ใหม่ๆเกี่ยวกับการดูแลช่วงโควิดนิรภัยนะครับขอบคุณผู้รับชมทุกท่านนะครับสวัสดีครับ